ข้อปฏิบัติอันหนึ่งของพระเรา เวลาที่ฉันเสร็จ เวลาฉันเสร็จ ท่านจะเก็บ อาสนะ เก็บบาตร เก็บ ถาด เก็บสิ่งต่างๆที่เราใช้ ท่านจะเก็บให้หมด พร้อมกับดู จุดที่เรานั่ง ว่า มี คราบ ของคาวของหวาน อะไรติด อยู่จากภาชนะที่เราใช้หรือไม่ เรียกว่าพอเราลุกขึ้นมา ทุกสิ่ง รอบตัวที่เรา นั่งอยู่ ควรจะเรียบร้อย ไม่ควรจะมีเศษ อาหารไม่ควรจะมีคราบ มันๆอยู่ รอบตัวเรา แล้วภาชนะต่างๆเรายกออกไปให้หมด ท่านจะไม่วางไว้ ไม่ให้ภาชนะที่เราใช้เนี่ยเป็นภาระของใคร อันนี้คือข้อปฏิบัติของพระ ทั่วไป แต่สำหรับพระที่ท่านอาพาธ ถือว่าเป็นพระป่วย หรือท่านแก่เฒ่าชราอันนี้พวกเราก็ต้องช่วยกัน หมู่เพื่อนก็ต้องช่วยกัน ด้วยหลักเดียวกัน คือเข้าไปเก็บ ของท่าน ท่านทำ โดยลำพังท่านเองเนี่ยยากลำบาก เราในฐานะที่เป็น ผู้อยู่ด้วยกัน เราก็ต้องช่วยเหลือกัน อันนี้ นี่เป็นหลักปฏิบัติที่ ท่านก็ ที่ไหนๆที่ท่าน ถือธรรมถือวินัยเป็นที่ตั้งเนี่ยท่านก็ปฏิบัติกันแบบนี้ แต่บางที ตั้งใจถือแต่บางทีไม่ทราบ ก็เลยต้องบอกต้องกล่าว อันนี้ก็ใช้สำหรับฆราวาสญาติโยมที่มาฝึกหัด ก็เหมือนกัน คือเรา จะเป็นผู้ รับผิดชอบสิ่งต่างๆที่เราใช้สอย เราเป็นผู้ ที่ไม่เพิ่มภาระให้แก่ใคร การอยู่ร่วมกันเนี่ยต่างคนต่างมีภาระ ต่างคนต่างเป็นภาระแก่กัน อันนี้เป็นหลักธรรมชาติ แต่การอยู่ร่วมกันก็สามารถช่วยกัน จุดนั้นจุดนี้ เป็นจุดที่เราพอจะช่วยเหลือตรงไหนยังไง ก็ช่วยกัน แบ่งเบาภาระหน้าที่ให้เสร็จให้จบไวที่สุด เมื่ออาสนะของเรา <coughs> ข้าวของที่เราใช้ เก็บไปไว้ในจุดหนึ่งก่อน เพราะว่าต้องเอาให้จบตรงนี้ก่อน จะยกไป ล้างบาตรเลย เอาไปล้างเลยก็ยังไม่ได้ ต้องเก็บตรงจุดบริเวณนี้ซะก่อน จุดที่เรานั่ง ให้เรียบร้อยซะก่อน เพราะนั้นก็เอาไปวางไว้ในจุดหนึ่ง เพื่อที่จะเก็บตรงนี้ หลังจากนั้นก็ไปล้างบาตร การล้างบาตรก็ ท่านฝึกหัดเลย ไม่ควรใช้เสียง ไม่ควรพูดคุย ในการที่เราจะ ล้างบาตรล้างอะไร เพราะถ้าพูดคุยเสียงน้ำ เสียงในการเช็ด มันดังอยู่แล้ว เปิดน้ำลง ดัง เพราะฉะนั้นพอพูดคุยกันก็ยิ่งอื้ออึงไปใหญ่เลย เพราะฉะนั้นต้องฝึกให้เป็นนิสัย ไม่ใช่แต่พระ เพราะว่าผู้ที่อยู่กับพระก็คือฆราวาสที่มาช่วยเหลือ งานการ ท่าน องค์ที่ท่านตั้งอกตั้งใจ ไม่ตั้งใจก็ตามเรากำลังสืบทอด ข้อวัดปฏิบัติอันดีงาม เพื่อช่วยผู้ที่ตั้งใจภาวนา ผู้ที่ตั้งใจภาวนาเนี่ยมี จะไม่ทำสิ่งกระทบกระเทือน ให้แก่ท่าน ถ้าบอกว่าโอ้ยผู้ภาวนาก็ต้องอะไรก็ต้องมั่นคง ไม่ทำความกระทบกระเทือนง่าย แค่เสียงกระทบกระเทือนแค่พูดคุยกันก็รำคาญแล้ว คิดอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่าผู้ปฏิบัติ ที่ จริงจัง มี เราสร้าง สิ่งแวดล้อมเพื่อผู้ปฏิบัติประเภทนั้น ซึ่งอย่าประมาทใคร และเราสร้าง สิ่งแวดล้อม ในทางที่เอื้อต่อธรรมะ ให้แก่ผู้ที่จะเข้ามาใหม่ เรียกว่ากลบุตรสุดท้ายภายหลังก็จะได้เห็นแบบอันดีงาม ที่เราจะรักษา ท่านปฏิบัติกันแบบนี้ ไม่ใช่พอท่านบรรลุ เป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านก็เลยเอะอะโวยวายนั่ง เรียกว่าไม่นิ่งเลยไม่สงบเลย เพราะนั้นเห็นไหมภาพที่เราเห็นที่ท่านวาดภาพอยู่ในครั้งที่ท่านประชุมสงฆ์ โอวาทปาติโมกข์ 1,250 รูปลองคิดดูสิ ว่าจะยุ่งเหยิงไหม นั่งอยู่กันเต็มสลอนไปหมด ท่านคงจะ ยุกยิกยุกยิกคงจะพูดคุยกันอื้ออึง มาจากไหนยังไงไปเจอกันที่ไหนยังไงคงจะพูดคุยสนทนากันวุ่นไปหมดเลย นี่อันนี้ ไม่ปรากฏแบบนั้น แม้สมัยหลวงปู่มั่นไม่ได้มีไมค์ไม่ได้มีเสียงไม่ได้มีลำโพง ท่าน พูดคุยกันท่าน เทศนาว่าการกันทุกองค์นี่นั่งนิ่งสงบ ไปดูสิที่หลวงตาท่านเขียน นั่นเป็นประสบการณ์ที่ท่านเห็นด้วยตัวท่านเองท่านอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนั้นด้วยตัวท่านเอง คือช่วยกันรักษา ถ้าจะเอาเหตุผลของตัวว่าก็เรามีความจำเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาต่างคนต่างก็มีเหตุผล10 องค์เป็นยังไง20 องค์เป็นยังไงอันนี้เราอยู่กันไม่มากเราก็ยังไม่สามารถช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมได้นะลองคิดดู รักษาสิ่งแวดล้อมเพื่ออะไรเพื่อเอื้อต่อธรรมะ เนี่ยเพื่อเอื้อต่อ เอื้อเฟื้อต่อ พระธรรมพระวินัย ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงบัญญัติไว้ท่านสอนเรามาแบบนี้ ท่านสอนให้เราเป็นพระผู้สำรวมระวังตลอดทุกการเคลื่อนไหวไปมา ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ท่านให้ดูใจ ใจเรามันคิดมันปรุงได้ตลอดมันคิดมันปรุงอยากจะพูดอะไร อยากจะว่าอะไรอยากจะติฉินอะไรอยากจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรให้ดูตรงนี้ นี่จุดที่มันสร้างเหตุแห่งความวุ่นวาย เหตุแห่งความฟุ้งซ่านมันมาจากใจเรา นี่ท่านให้ดูตรงนี้เมื่อดูตรงนี้ความสงบ สำรวมจะเกิดขึ้นเอง ล้างบาตรแล้วก็ไปเช็ดบาตรดูตรงนี้ ล้างบาตรเช็ดบาตรเป็นแค่กิริยาภายนอก แต่จริงๆแล้วท่านให้ดูกิริยาของจิต ที่มันจะคิดจะปรุงอะไรขึ้นมามันจะสร้างเรื่องอะไรบ้าง สร้างความสับสนวุ่นวายมันจะหลอกอะไรเราบ้าง หลอกให้เรา คิดปรุงอะไรบ้าง ทำให้เราเกิดความรู้สึกร้อนรนในใจด้วยเรื่องอะไรบ้างเนี่ยเราเป็นผู้คอยดูคอยจดจ้อง แล้วแก้ทันที นี่แหละเหตุแห่งทุกข์มันเกิดตรงนี้แหละ <coughs> ความคิดความปรุงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเอาเหตุแห่งทุกข์มาด้วย ทำให้เกิดความร้อนทำให้เกิดความเศร้าทำให้เกิดความลำพองทำให้เกิดความโลภทำให้เกิดความอยาก อยากไปนั่นอยากไปนี่อยากทำมันนั่นอยากทำมันนี้เนี่ยมันขึ้นมาเราคอย กำราบมันคอยปราบมัน จะใช้อะไรในการปราบใช้การจดจ่อความมีสติ นี่แหละเดินมรรคเป็นแบบนี้ถ้าเราปล่อย สมุทัยเหตุแห่งทุกข์มันเล่นงานผลก็คือทุกข์โอ้ยทำไมฟุ้งซ่านทำไมร้อนนักทำไมหงุดหงิดนัก อย่างนี้ทำไมอยากจะฟุ้งนักเหมือนกันเถอะ เพราะฉะนั้นมันถึงได้เป็นความปรากฏออกมาภายนอกเป็นความเอะอะมากเทิง เสียงดัง ไม่มีความ ระมัดระวังมันก็จะออกมาในรูปนี้แต่ถ้าเราทำแบบนี้คอยจดจ่อแก้ใจเราเท่านั้นเราไม่ได้สนใจแต่สิ่งภายนอกใจเรา มี ความยินดีอะไรบ้างยินร้ายอะไรบ้างเกิดขึ้นมาในใจ พินิจพิจารณาด้วยความมีสติใช้ปัญญาไปแก้ นี่คือการปฏิบัติธรรมตลอด คอยสำรวจตรวจตางานการภายนอกเราสมบูรณ์ไหม เมื่อเสร็จตรงนั้นนะหรือ เช็ดบาตรแล้วผึ่งบาตรวางไว้ก่อนยังไม่ใส่สลกก็ได้รีบกลับเข้ามาที่ศาลา เสื่อยังมีอยู่ตรงนั้นตรงนี้นี่อันนี้คือสิ่งที่ไม่ใช่ อาสนะของเราเป็นเครื่องใช้กลาง เสื่อสาดถาด กะละมังอะไรต่ออะไรอยู่ตรงไหนยังไง เรียกว่ารีบทำให้สู่สภาพเดิม ก่อนที่เราใช้ เนี่ยมันอยู่ในสภาพที่ สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบไหนอย่างไรเราเก็บเข้าที่ ช่วยกันอย่างรวดเร็ว คราวนี้ถึงจะค่อยไปใส่สลกก็ยังได้ระหว่างนั้นเราผึ่งไว้ก่อน อันนี้คือเรียกว่าทำตอนนั้นทำตอนนี้ได้ หรือถ้าใครชำนาญใส่สลกไปเลยแล้วก็มาตั้งเลยแล้วก็รีบนี่คือผู้ชำนาญ เสร็จจากนี้แล้วก็พับผ้า ช่วยกันพับผ้าคนเดียวมันใช้เวลา พับผ้าด้วยกันเนี่ยใช้แป๊บเดียวเพราะนั้นพับผ้าเสร็จเรียบร้อย และกลับสู่กุฏิ กลับสู่กุฏิปัดกวาดกุฏิ นี่เป็นช่วงเวลาที่จะปัดกวาด เช็ดถูกุฏิอย่างรวดเร็วเพราะกุฏิเราก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไร อย่างรวดเร็วปุ๊บปั๊บ <coughs> ทำภารกิจ กิจส่วนตัว เช่นอาจจะแปรงฟันอาจจะเข้าห้องน้ำแล้วก็รีบเข้าทางจงกรม อันนี้ ก่อนจะเข้าทางจงกรมเนี่ยท่านสอนปัดกวาด <coughs> เบื้องต้นเพราะมีใบไม้ ที่มาตั้งแต่ตอนเย็นวานข้ามคืนมาจนถึงสายก็จะมีใบไม้อยู่บ้างก็ปัดกวาดไปหนึ่งรอบเพื่อทางจงกรมเราจะได้เรียบ แล้วก็เข้าสู่ทางเดิน เดินเพื่อให้ได้ย่อยด้วย <coughs> เพื่อได้พิจารณาด้วยเพื่อดูความง่วงด้วยมันจะง่วงมันมักจะเป็นเวลาที่ง่วง ฝ่าความง่วงได้ ฝ่าความง่วงจากการเดินได้ เราก็ฝ่าได้ในเวลาที่เรานั่งอันนี้ถ้าฝ่าความง่วงจากการเดินไม่ได้เวลานั่งก็มักจะต้องง่วงอันนี้ฝ่าให้ได้ เอาจนกระทั่งไม่ง่วง ไม่ง่วงแล้วถึงเวลาที่ควรพักก็พักได้พักด้วยความไม่ง่วง อย่างนี้เพราะว่าฝ่ามาได้แล้วที่ท่านสอนให้เราเนสัชชิก เพื่อให้เราสู้กับความง่วงการจะสู้ได้มันต้องตั้งสติให้มาก การตั้งสติให้มากสติก็เลยเจริญอย่างรวดเร็ว หรือการนั่งท่าเดียวให้ได้นานที่สุด โอ้ยปกตินั่งแล้วฟุ้ง พอนั่งท่าเดียวเนี่ยมันเจ็บมากไม่เปลี่ยนไม่ขยับไอ้ความเจ็บนี่แหละมันทำให้เรามีสติ เพราะมันไม่อยากจะไปคิดเรื่องอื่นเลย มันจะไปคิดเรื่องนั้นมันจะไปคิดเรื่องนี้ไม่ได้เพราะมันเจ็บจะตายอย่างนั้นเถอะนั่นแหละตั้งอย่าเพิ่งเปลี่ยนสติเราก็จะเจริญได้อย่างรวดเร็ว ที่เราปฏิบัติทำไม่ค่อยได้ผลเพราะเราไม่ค่อยฝ่าด่านนี้ ฝ่าด่านที่เจ็บฝ่าด่านที่ง่วงฝ่าให้ได้ ไม่ปล่อยให้มันง่วง ไม่เปลี่ยน ไม่มีความเป็นนักสู้สู้กับความง่วงสู้กับความเจ็บไอ้ความเป็นนักสู้นี่แหละที่ทำให้สติเราเจริญ แล้วก็ลดอาหารผ่อนอาหารลงอย่าไปทานมากจนเกินไป อย่าไปถึงขั้นอิ่มท่านไม่เคยสอนให้อิ่ม สอนให้ผ่อนไว้ผ่อนไว้เนี่ยมันจะดีมันจะดีร่างกายจะกระเปี้กระเป๋ามันก็จะหิวอยู่กลางวันมันก็จะหิวบ้างเป็นธรรมดา แต่ประโยชน์ที่เกิดขึ้นจาก ด้านจิตใจมันดีกว่า เพราะฉะนั้นท่านก็เลยยอมลำบากบ้าง ไม่ตามใจ ไม่ปรนเปรอร่างกายนัก เนี่ยอันนี้ถ้าปรนเปรอทำให้มันสมบูรณ์พูนผลมันมักสร้างปัญหาให้เราทำให้มันพร่องบ้างร่างกายให้มันพร่องบ้างเพื่อเติมความเต็มสติที่เต็มที่สมบูรณ์ให้แก่ใจ ผลมันจะดีกว่า อันนี้นี่แหละถ้าผู้ปฏิบัติเนี่ยจะคิดอ่านเรื่องเหล่านี้หมดทุกอย่าง จะถือเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นงานหลักเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะเป็นสิ่งที่เอื้อต่องานภายใน เพื่อที่จะทำให้เราจดจ่อดูจิตดูใจของเราให้ได้ตลอดทั้งวี่ทั้งวัน ใจของเราที่ได้รับการจดจ่อที่ได้รับการรักษาบำรุง ด้วยการมีสติ พร้อมอยู่ตลอด ผลมันย่อมดีขึ้น อยากจะทำเพื่อความสงบเป็นสมถะ ก็ย่อมทำได้ง่าย จะทำเพื่อพินิจพิจารณาด้านปัญญา ไม่คล้อยไปตามกิเลส แต่หมุนมันทางปัญญาได้ตลอดปัญญาจากการพินิจพิจารณาก็สำคัญ นะแม้เรายังภาวนาไม่ได้แต่เราพินิจพิจารณาอยู่ตลอดมีสิ่งใดทำให้เกิดความกระทบกระเทือนต่อใจใจของเรามีความดีใจเสียใจมีความหวั่นไหวมีความกระเพื่อม อย่างไรนี่เราจะเห็นทันทีว่าใจเรายังไปยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งนั้นยังไปยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งนี้ยังมีผลต่อใจเราอยู่เราจะได้แก้แก้แก้อยู่เรื่อยๆแก้อยู่เรื่อยๆสิ่งต่างๆก็ย่อมมีผลต่อใจน้อยลงเพราะอะไรเพราะความยึดมั่นในใจเราน้อยลง เรายึดมั่นมากเราทุกข์มากเรายึดมั่นน้อยเราสามารถปล่อยวางความยึดมั่นในเรื่องต่างๆในสิ่งต่างๆในผู้คนต่างๆได้ใจเราก็รู้สึกจะเบิกบาน เมื่อหันมาทำความสงบจากเดิมทำได้ยากรู้สึกทำได้ง่ายขึ้นทำได้ถนัดขึ้นเพราะเรารักษาใจของเราตลอดทั้งวี่ทั้งวันต่างกับผู้ปล่อยใจผู้ปล่อยใจมีอะไรมากระทบก็ว่าไปตามนั้นเลย ควรด่าด่าควรโกรธโกรธควรดีใจดีใจสุดๆไม่มีอะไรมาคอยเบรกเลยไม่มีธรรมะมาเบรกดีใจสุดๆก็ไม่ใช่เสียใจสุดๆก็ไม่ใช่ รู้ทันความดีใจรู้ทันความเสียใจในทุกเรื่องทุกราวที่ผ่านเข้าเนี่ยเริ่มใช่แล้วอันนี้เอาละวันนี้ก็สมควรแก่เวลา
รับพร <coughs> ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังทิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยะถามณิโชติลโสยะถา
โย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโก ภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
อายุโดภรโด
ทีโร วันนาโดปฏิภาณโด สุขัสสดาจเมธาวีสุขังโสอธิกัจจติ อายุงตตวาบรังวันนังสุขันจะปฏิภาณโด วิคายุยาสวาโหติ ยะถายะทุปปาชติติ
ภวตุสัพ
พมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสที ภาวันตุเต